จารึกดวงชะตาชีวิตของท่านไว้ในแผ่นมงคลชะตาชีวิต เสริมดวงชะตาชีวิตเรื่องงานเงินความรัก สนใจเพียงแผ่นละ 199 บาท สั่งผ่าน Line @horomaster
สวัสดีครับ คนที่เกิดวันเสาร์ครับประจำปีพุทธศักราช 2566 นะครับ คนที่เกิดวันเสาร์ครับนะโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมีคำนิยามว่าโทษทุกข์ให้ทายดาวเสาร์คนที่เกิดวันเสาร์จึงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะมากกว่าคนวันอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นครับสิ่งสำคัญที่สุดครับ อาจารย์แนะนำนะก็คือจะต้องมีความเครียดนะก็ต้องรีแลกซ์นะระบายให้กับคนรอบตัวคนรอบข้างฟังบ้างก็จะเป็นการดีนะฮะเวลามันจับจดจับจ่ออะไรมากจนเกินไป มันก็เกิดในเรื่องเกี่ยวข้องกับความทุกข์ใจนะฮะมากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ และโดยเฉพาะครับในรอบปีนี้เนี่ยเป็นปีที่คนที่เกิดวันเสาร์นะฮะค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะฮะมากเป็นพิเศษนะครับ ถึงดาวในหลักโหราศาสตร์นะฮะดาวเสาร์เนี่ยจะมีตำแหน่งมั่นคงก็จริงครับ แต่บางอย่างปุ๊บเนี่ยบางทีนะฮะมันทำอะไรแบบเดิมๆทำอะไรแบบจำเจทำอะไรแบบซ้ำซากเนี่ยมันก็ทำให้คนที่เกิดวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะบางคนบางท่านอาจารย์ เปิดร้านโชห่วยนะขายของบางคนนะจันทร์ถึงอาทิตย์เลย ไม่กล้าที่จะปิดร้านกลัวปิดร้านแล้วลูกค้าหนีไปซื้อร้านอื่นอะไรแบบนี้อาจารย์เจอคนที่เกิดวันเสาร์นี่ที่มาปรึกษาอาจารย์เนี่ยมีอารมณ์แบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วเบื่อเซ็งหน่ายแต่ไม่กล้าเหรอฮะนะบางทีเนี่ยนะลาบ้าง ลาพักร้อน ลาพักฝน ลาพักหนาวบ้าง เป็นการดีนะนี่คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำเป็นคนขยันเป็นคนตั้งใจก็จริง แต่บางสิ่งบางอย่างขยันมากไปจนทำให้ตัวเองนั้นนะมีปัญหาได้นะ ตรงจุดนี้เนี่ยต้องรีบแก้ไขนะครับผมตามนี้นะครับโฟกัสครับไปในเรื่องเกี่ยวกับการงานครับในปีนี้เนี่ยนะฮะมีคนที่จ้องที่จะสร้างปัญหา จ้องที่จะงี่เง่าใส่คุณบางคนบอกมีบริวารบริวารก็เป็นเหมือนคู่อาฆาตนะสั่งอย่างได้อย่างนึงนะบางทีเขาเป็นคนที่ดีแหละแต่บางอย่างปุ๊บเนี่ยรับคำสั่งแล้วก็ไปทำอะไรอีกแบบหนึ่งมันก็กลับกลายเป็นอะไรฮะปัญหาได้จนทำให้คุณนั้นนะจะต้องนะหัวหมุนต้องกลับมาแก้ไขในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องวางแผนนะในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารการจัดการในเรื่องเกี่ยวข้องกับบริวารให้ดีๆบางคนบอกนะ ทะเลาะกับเจ้านายในองค์กรแต่ทำอะไรไม่ได้ต้องเก็บอยู่ในใจนะเพราะว่ายังกินเงินของบริษัทอยู่มันมีความกดดันอะไรบางอย่างนะค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อาจารย์บอกว่าบางทีเนี่ยถ้ารู้สึกว่าดวงไม่ดีอาจารย์ของอาจารย์ผู้สอนอย่างหนึ่งว่านะอาจารย์ลักษณ์นะครับ ถ้าดวงไม่ดีนะ หาเรื่องเลยนะเดินทางนะเดินทางไปประเทศหรือจังหวัดที่เวลามันเร็วกว่าเรานะเหมือนกับนั่ง time machine แบบโดเรมอนเนี่ยนะพอกลับมาที่เขตเวลาเดิมอย่างเงี้ยนะชีวิตมันก็จะได้แบบดีขึ้นลองไปทำดูนะนี่ก็คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำแบบง่ายๆเลยนะครับผมตามนี้นะแล้วก็ในพื้นฐานดวงนะฮะบางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยบางท่านอาจจะเจอคู่แข่งขันค่อนข้างที่จะเยอะเช่นบางท่านบอกอาจารย์ประมูลงานอาจจะมีนะไฟท์กันพอสมควรแต่บางทีก็แพ้บางทีก็ชนะนะช่วงนี้อาจจะต้องกดดันหน่อยก็อาจจะต้องเหนื่อยนิดหนึ่งในรอบปีนี้นะครับผมตามนี้นะแต่เอาเหอะด้วยศักยภาพของคุณที่เป็นคนที่รับได้ทุกสถานการณ์นะครับท้ายที่สุดแล้วคุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นผ่านพ้นไปได้นะครับผมตามนี้นะแต่ถ้ามองในมุมแง่ดีนะฮะในรอบปีนี้เนี่ยคุณจะมีในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่ก็ต้องเลือก ถ้ามันเยอะจริงพอมันทำไม่ทันก็โดนด่าได้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเลือกว่าอันนี้สมควรทำก่อนอันนี้สมควรทำหลังอันนี้ไม่สมควรทำเลยเนี่ยถ้าคุณสามารถที่จะจัดระบบระเบียบตรงจุดนี้ได้ปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับงานของคุณนั้นก็จะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ในภาพรวมของดวงนี้เนี่ยนะฮะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเสียเงินค่อนข้างที่จะเยอะเป็นอย่างมากใช้คำนี้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์แนะนำครับในรอบปีนี้นะตามดวงของคุณเนี่ย คุณมีบ้านไหมคุณมีรถไหมถ้าคุณมีบ้านมีรถคุณอาจจะไปแต่งรถไหมแก้ดวงนะไปเปลี่ยนล้อแม็กไหมนะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ปุ๊บเนี่ยนะไปเปลี่ยนท่อไหมนะ 2-3 พันอะไรอย่างเงี้ยคือต้องไปแก้ดวงแบบเนี้ยเป็นการดีถ้าคุณมันมีบ้านนะ คุณอาจจะมีเรื่องตามดวงก่อนนะมันมีเหตุของการร้อนอกร้อนใจเรื่องของคนในบ้านได้นะอาจจะไม่เกี่ยวกับการเงินเนี่ยร้อนอกร้อนใจนะหรือในเรื่องเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยมีเหตุให้ร้อนอกร้อนใจอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในพื้นฐานดวงถ้าคุณนั้นอยากที่จะต่อเติมเสริมแต่งนะฮะทำฮวงจุ้ยใหม่ในรอบปีนี้อาจารย์ก็แนะนำเพราะสมมุติว่าถ้าไม่ทำในเรื่องเกี่ยวกับการต่อเติมเสริมแต่งทำฮวงจุ้ยคนไทยก็เรียกชัยภูมิเนี่ยชัยภูมิศาสตร์นะให้มันดีขึ้นปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นการแก้ดวงคือนะ ทำโครงสร้างบ้านใหม่ต่อเติมบ้านใหม่เอาต้นไม้ที่ตายไปออกลงปุ๋ยนะปลูกต้นไม้ใหม่อะไรแบบเนี้ยเป็นการดีนะครับผมตามนี้นะแต่อีกข้อหนึ่งมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับเดบิตบางอย่างบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากความเป็นความตายของคนอื่น นะเข้ามาในดวงชะตาชีวิตก็ได้หรือบางสิ่งบางอย่างรถชนนะได้ประกันเข้ามาอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือใครที่ทำใครยังไม่ทำ สุขภาพนะ เจอจ่ายเงินนะนอนโรงพยาบาล 2,000 6,000 10,000 นะไปทำซะแก้ดวงนะเอาไปยื่นภาษีได้ด้วยนะนั่นก็คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำตรงจุดนี้นะบางสิ่งบางอย่างได้เงินจากความเป็นความตายการเจ็บป่วยนะก็มีเข้ามาหรือบางคนอาจจะได้เงินมาจากอะไรมรดกตกทอดด้วยก็ได้นะเป็นแบบนั้นครับผมนะบางคนบอกอาจารย์ขายของเก่านะได้ราคานะเอาเงินไปตะไว้ลงนั้นจำนำได้ราคาอารมณ์อย่างนี้เป็นต้นนะช่วงนี้อย่าไปลงทุนมีความเสี่ยงเยอะนะเคยทำอะไรแบบไหนจงทำอะไรแบบเดิมๆไปเรื่อยๆอย่าไปกู้หนี้ยืมสินนะมันอาจจะมีปัญหาได้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการบริหารการจัดการการเงินทองในอนาคตนะครับผมตามนี้นะเรื่องของความรักครับ เป็นคู่กัดกันนะในรอบปีนี้นะ ไม่ใช่จับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะเป็นลิ้นกับฟันนะแต่ว่าก็ต้องอยู่รวมกันเพราะต้องอยู่ในปากไงนะลิ้นกับฟันนะแยกกันไม่ได้นะเป็นแบบนั้นครับเพราะฉะนั้นแปลว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์จุกจิกทะเลาะกับแฟนหรือคู่ครองถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เป็นได้แต่ถ้าดวงใครไม่ดีพื้นชะตาเดิมไม่ดีช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีมุมในเรื่องเกี่ยวกับการหมางเมินในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักในคู่รักก็ได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องใจร่มๆถ้าอยากที่จะรักษาเสถียรภาพในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ก็ต้องระวังไว้เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญครับผมตามนี้นะไม่งั้นเนี่ยเรื่องเล็กๆอาจกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่จนทำให้มีมุมในเรื่องเกี่ยวกับการเลิกลาในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่ได้ครับผมต้องบอกงี้นะครับผมตามนี้นะส่วนใครเป็นโสดอาจารย์แนะนำว่าโสดต่อไปสบายใจดีอย่าเพิ่งหาเหาใส่หัวจะปวดเสียเว้นก้าวเป็นที่สุดครับผมตามนี้นะส่วนในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายตามดวงเนี้ยนะฮะออฟฟิศซินโดรมงานเข้าในช่วงนี้ได้นะทำงานมากจนเกินไปจนเกิดออฟฟิศซินโดรมอาจจะมีปัญหาได้ในรอบปีนี้บางคนนั้นอาจจะพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆขับรถนะลงเรือนะครับนะก้าวพลาดได้ขี่มอเตอร์ไซค์อาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับผมนะมีมุมมากที่สุดการแก้ดวงอย่างที่อาจารย์บอกครับว่าไปทำประกันชีวิตนะเป็นสิ่งหนึ่งที่คุ้มครองคุณได้หรือนะก็ต้องดูแลนะในทุกๆย่างก้าวในเรื่องของการดำเนินชีวิตในรอบปีนี้ต้องระวังไว้เป็นพิเศษครับผมตามนี้นะเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ใครอยากที่จะนัดหมายดูดวงกับอาจารย์ภู่เป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ Line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ